โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้เอาปลามาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนแรกก็เลี้ยงปลาหายากอยู่ตั้งนานนะครับ ใครมาก็ถามว่าเลี้ยงปลาอะไรเนาะ ก็บอกว่าปลาหายาก ยากจนถึงขั้นหาไม่เจอเลยครับผม ตอนนี้บ่าวย้อก็เอาปลามาลงแล้ว พวกนี้เป็นปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็ปลาคาร์ฟเล็ก แล้วก็จะมี อันนี้เป็นทับทิมครับ แล้วก็จะเป็นซักเกอร์ไว้ดูดก้นดูดขี้พวกตะไคร่พวกอะไรก้นตู้เนาะสองตัว ตัวนี้เอามาเป็น mate ของปลามังกรเฉยๆนะทุกคน ปลาที่เราจะเลี้ยงจริงๆคือปลามังกรครับอ่าก็จะมาถึงพรุ่งนี้เนาะบ่าวย้อก็ได้ประมูลจากฟาร์มที่มีคุณภาพนะทุกคน ชื่อว่าอะไรนะ ชื่อเอ่อ เอ เอฟ Farm ฟาร์มปลาโรวาน่าโดยเฉพาะนะ ปลามังกร เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้เบิ่งนะ ว่าปลามังกรของบ่าวย้อจะสวยขนาดไหน